เนมิราชชาดก เรื่องราวเริ่มต้นจากพระเจ้ามคะเทวราช ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของพระเจ้าเนมิราช พระองค์ทรงเห็นผมงอก จึงตัดสินใจสละราชสมบัติ ออกผนวดบำเพ็ญพรหมวิหารสี่ จนได้ไปบังเกิดในพรหมโลก กษัตริย์ในราชวงศ์ต่อมาอีก แปดหมื่นสี่พัน องค์ ก็ทรงปฏิบัติตามรอยพระเจ้ามคะเทวราช ได้จุติมาบังเกิดเป็นพระเนมิกุมาร เพื่อสืบวงกษัตริย์นักบวชนี้ เมื่อทรงครองราชย์เป็นพระเจ้าเนมิราช พระองค์ทรงบำเพ็ญทานและรักษาศีลอย่างเคร่งครัด ทรงสร้างโรงทานห้าแห่ง และบริจาคทรัพย์จำนวนมหาศาลทุกวัน ด้วยพระอานุภาพแห่งบุญนี้ทำให้เทวโลกเต็มบริบูรณ์ และนรกเป็นดุจว่างเปล่า เหล่าเทวเทพในสวรรค์ดาวดึงส์พิภพต่างพากันสรรเสริญพระองค์ ครั้งหนึ่ง พระเจ้าเนมิราชทรงเกิดปริวิตกว่าระหว่างทานกับการประพฤติพรหมจรรย์ สิ่งใดมีผลลานิสงส์มากกว่ากัน ท้าวสักกะเทวราชทรงทราบ จึงเสด็จมาปรากฏและตรัสตอบว่า พรหมจรรย์มีผลมากกว่าทานถึงร้อยเท่า พันเท่า แสนเท่า โดยทรงยกตัวอย่างทั้งผู้ที่ได้ไปสวรรค์เพราะทาน และผู้ที่ได้ไปพรหมโลกเพราะพรหมจรรย์ ด้วยความประสงค์ของเหล่าเทพที่อยากเห็นพระองค์ ท้าวสักกะจึงมีบัญชาให้มาตลีเทพสารถีนำรถทิพย์ไปเชิญเสด็จ พระเจ้าเนมิราชได้เสด็จขึ้นรถทิพย์และทรงขอให้มาตลีพาชมทั้งนรกและสวรรค์ พระองค์ได้ทอดพระเนตรความทุกข์ทรมานในนรกภูมิหลายแห่ง ซึ่งเป็นผลมาจากกรรมชั่วต่างๆ เช่น การเบียดเบียนผู้อ่อนแอ การตระหนี่ การฉ้อโกง หรือการประพฤติผิดในกาม จากนั้นพระองค์ได้ทอดพระเนตรวิมานอันรุ่งเรือง และทิพยสมบัติในสวรรค์ชั้นต่างๆ ซึ่งเป็นผลมาจากการทำบุญ เช่น การสร้างวิหาร การถวายปัจจัยสี่ การรักษาอุโบสถศีล และการมีศรัทธาในพระธรรม เมื่อท้าวสักกะเชิญให้พระเจ้าเนมิราช ประทับอยู่ในเทวโลก พระองค์ทรงปฏิเสธ โดยตรัสว่า สิ่งใดที่ได้มาเพราะผู้อื่นให้ เปรียบเสมือนของยืม ไม่ใช่ทรัพย์ที่แท้จริง พระองค์ปรารถนาที่จะกลับไปบำเพ็ญกุศลในหมู่มนุษย์ให้มากขึ้น ทั้งการให้ทาน การรักษาศีล และการฝึกอินทรีย์ เพื่อให้เป็นทรัพย์ที่จะติดตามพระองค์ไป มาตลีเทพสารถีจึงนำเสด็จกลับกรุงมิถิลา พระเจ้าเนมิราชทรงเล่าเรื่องการเดินทางและแสดงธรรมแก่ประชาชน และในที่สุด พระองค์ก็ทรงผนวดตามราชประเพณีของวงกษัตริย์ ในท้ายที่สุด พระศาสดาตรัสว่า พระเจ้าเนมิราชคือพระองค์เอง โดยมีบุคคลอื่นๆในชาดกกลับมาเกิดเป็นพุทธบริษัทในสมัยพุทธกาล